สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าว NOW26 ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาสั่งการให้ทุกพื้นที่เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดช่วงโค้งสุดท้ายการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญและขยายผลทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังการบิดเบือนโดยยังระบุไม่ได้ว่าจะมีการจับกุมผู้ที่กระทำความผิดในจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมหรือไม่และไม่กังวลที่พรรคการเมืองออกมาแสดงจุดยืนไม่รับร่างแต่ยืนยันว่าหากใครทำผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการโดยไม่ละเว้นจนถึงขณะนี้ยังไม่มีสิ่งบอกเหตุว่าจะเกิดความวุ่นวายในพื้นที่ใด สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเตือนว่าการก่อเหตุของกลุ่มหัวรุนแรงหลายครั้งติดต่อกันในยุโรปในช่วงที่ผ่านมาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าโลกกำลังอยู่ในภาวะสงครามและทรงย้ำว่าขณะนี้โลกเต็มไปด้วยความไม่มั่นคงกำลังอยู่ในภาวะสงครามอย่างแท้จริงโดยสงครามที่ว่าไม่ใช่สงครามศาสนาแต่เป็นความขัดแย้งอันเนื่องมาจากผลประโยชน์ด้านต่างๆเช่นดินแดนและทรัพยากร ติดตามข่าวสารบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26 ค่ะ